เป่าสิ เป่าซะ เป่าสักที
ครับจะเปิด
เป่า เป่า
แบบนี้เล่นสั้นครับไหลมา
เป่า
แล้วก็จบเกมครับ คาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เยี่ยม เยี่ยม
เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ครับ2-0
เป็น 2 ประตูที่เกิดขึ้นภายในช่วงครึ่งเวลาแรก
Yes แชมป์แรก
ยูไนเต็ดได้จากคาเซมิโร่
ในยุคเทนฮาก
3 และ
มาแล้ว
ที่ 39 ครึ่งหลังก็โชว์การตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ
ว้าว โอ้ย
สามารถที่จะปิดจ็อบของตัวเองได้ครับ แล้ว
มีความสุขครับเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้จะมีความสุข
เขา การ คาราบาวครับหรือว่า
ดีด้าเป็นพิเศษ
ลีกคัพ สมัยที่
เย่
6 ของสโมสรด้วยนะครับ
เย่ โอ้ย ดีใจนะฮะ ดีใจกับแชมป์แรก
เต็มที่ครับตอนนั้นขวาก็ 10 นาที
ในยุคเทนฮากนะครับ กับ แมน
ฝั่ง
เชสเตอร์ยูไนเต็ด
นิวคาสเซิลพยายามเต็มที่แล้วนะครับ
ทีมนี้นี่เองนะฮะ
ท้ายก็เต็มที่ ด้วยความเด็ดขาดนะครับใช้โอกาสได้ดีกว่ากัน
แต่เอาจริงๆวันนี้พูดตรงนะฮะ
โอ้ครับคาเซมิโร่
เขาเรียกว่าอะไรนะ คาราบาวคัพเนาะนะครับ แล้วมันจะมีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า
เสียกันหมดแล้วฝั่งนิวคาสเซิล แต่เชื่อครับว่าความเฉียบขาด
อะไรนะ อยู่ดีๆผมก็ลืมชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่อหลักของมัน
อยู่ทางฝั่งแมนยูไนเต็ดมากกว่า
แต่อันนี้ถ้าเกิดเป็นชื่อปัจจุบันก็คือชื่อคาราบาวคัพนะฮะ ผมพูดตรงๆเลยนะว่าวันนี้ดีคนละครึ่งครับ เท่าที่ผมดูคือผมรู้สึกว่าครึ่งแรกเนี่ยแมนยู
นี่ครับมาอยู่ได้ไม่กี่นาทีแชมป์แรกมาแล้วนะครับคาเซมิโร่
ดี ครึ่งหลัง นิวคาสเซิล เอาคือหมายถึงว่าคือขอให้กูได้กลับมาให้ได้ ขอให้กูได้
เตะฝั่งนิวคาสเซิล
มีโอกาสได้
ครับตอนในเกมอาจจะมีอารมณ์
นิดนึงแล้วกันโอ้โห
หนักใส่กันเยอะนะครับแต่เมื่อเกมจบทุกอย่างจบตามด้วยครับ
คาเซมิโร่ yes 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 เห็นแล้วดีใจนะฮะ
เนี่ยก็สองทีนะครับ
อันนี้คือแบบ react กันแบบ สดๆ หลังเกมจบเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำเป็นไลฟ์นะ
ถ้วยแรก
ก็คืออันนี้ก็คือผมก็อัดเป็นวิดีโอ
รอบ 6 ปีกลับมาแล้ว ยุคของโซเซ่
ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็มาสรุปความรู้สึกของผมนะครับก็อ่ะ
ครับ สุดท้าย สโมสรมีแชมป์ติดไม้ติดมือและนี่เพิ่งจะเป็น
เดี๋ยว
แชมป์แรกของฤดูกาลครับ
นะฮะโอเคปิดเสียงก่อนแล้วกันนะฮะจะได้มีสมาธิกับการอัดวิดีโอนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่าคือผมมองว่าดีทีมละครึ่งนะฮะครึ่งแรกผมมองว่าแมนยูเล่นดีนะครับ ส่วนครึ่งหลังก็ นิวคาสเซิลก็ต้องปฏิเสธไม่ได้นิวคาสเซิลนี่คือเขาเอาจริงๆคืออย่างน้อยเขาขอให้โอกาสให้กลับมาตีเสมอก็ยังดีอย่างน้อยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะได้เล่นเกมที่แบบว่า ผมมองอย่างหนึ่งนะคือหนึ่งเขาอยากจะกำนันแฟนๆของนิวคาสเซิลด้วยกัน ซึ่งก็นานๆนานๆจะมีโอกาสได้มาลุ้นแชมป์กับเขาสักทีนะครับ ก็รู้สึกว่าเขาก็เต็มที่จริงๆ คือแล้ว ผมชื่นชมนะเอ็ดดี้ฮาวที่ถือว่าเป็น คนที่ แก้เกมใช้ได้เลยแก้เกมใช้ได้เลยจริงๆนะอันนี้ผมพูดจากที่ว่าผมอาจจะไม่ได้ติดตามดูนิวคาสเซิลอยู่ตลอดนะครับเว้นแต่ถ้าเกิดเป็นการมาเจอกันกับทีมรักของผมก็อาจจะได้ดูกันบ้างนะครับ แต่ครั้ง ที่แข่งในพรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดเหมือนจะเสมอเนาะนะครับ ก็เลย ชี้วัดได้
ได้ว่าเอาผมก็มองว่านิวคาสเซิลก็เป็นทีมที่น่ากลัวจริงๆในช่วงเวลาพศนี้นะครับคศนี้นะฮะแต่ก็ ยังคงมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมเชื่อว่านักเตะเองอาจจะยังไม่ได้เก่าประสบการณ์ขนาดนั้นผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกครับกับการที่ ทีมทีมหนึ่งอย่างเช่นแมนยูของผมมีนักเตะที่มีประสบการณ์ในการ เข้าชิงหรือการได้ถ้วยแชมป์มาแล้วอย่างคาเซมิโร่ ราฟาเอลวารานนะครับหรืออย่าง ถ้าเกิดเอาจริงๆอย่าง แรชฟอร์ดก็นับได้เพราะแรชฟอร์ดก็เคยอยู่ในสมัยที่ ลุ้นถ้วยแล้วก็ได้ถ้วยมาพร้อมกันกับทางมูรินโญ่เนาะ ก็คือพูดง่ายว่ามีนักเตะที่มีประสบการณ์ในการได้แชมป์มากกว่านะครับและขณะเดียวกันกับทาง นิวคาสเซิลเองอาจจะไม่ได้เยอะเท่าอาจจะมีบ้างผมเขาใช้คำนี้ครับอาจจะมีบ้างแต่ผมอาจจะ บอกได้ไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะครับแต่อาจจะเทียบโดยอัตราส่วนแล้วเรามีประสบการณ์มากกว่าและขณะเดียวกันโค้ชก็คือเทนฮากเนี่ยก็คือ รู้ว่า จะเล่นเกมชิงชนะเลิศอย่างไรโดยที่ตัวเองก็ เปิดเกมมาในแบบที่อ่ะเอาเลยครึ่งแรกกูเอาโหมโหมโหมเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่นะครับแต่ขณะเดียวกันครึ่งหลังก็รู้ว่าตัวเองก็ออกจะแนว play safe นึงแต่เป็นการ play safe ที่ ด้วยความที่ทีมเราค่อนข้างจะมีความเก่งกาจในมุมของการทำ counter attack นะก็คือเล่นเกมสวนก็คือจังหวะถ้าเกิดคู่ต่อสู้พลาดเราก็ สวนบอลกลับขึ้นไปยังฝั่งของเราแล้วก็มีโอกาสที่จะปิดประตูลูกที่3ได้หลายครั้งเหมือนกันแต่ก็ ไม่ได้ครับก็ไม่เป็นไรครับ 2-0 เป็นอะไรที่ผมมองว่ายังไง แม้ว่าโดยรูปเกมเราอาจจะได้ไม่เต็มที่ 100% ขนาดนั้นด้วยความที่พูดตรงๆหนึ่งคือเราเล่นแบบแทบจะ2นัดต่ออาทิตย์เนาะล่าสุดเราก็เจอเกมเข้มข้นที่เราเจอกับทางบาร์ซ่าเราก็ผ่านบาร์ซ่ามาได้นะครับก็เรื่องหนึ่งและนี่ก็เดี๋ยว มา สุดสัปดาห์เกมชิงชนะเลิศความเข้มข้นก็สูงอีกแล้วเดี๋ยวพอเข้ากลางสัปดาห์ก็ ฉลองแชมป์ได้ไม่เท่าไหร่นะก็ต้องมาเจอเกม FA ครับต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย แน่นครับโปรแกรมแน่นเอียดเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ เป็น โอกาสที่ทำให้เราได้เห็นว่าพอทีมมันมีความ strong formation ทางมุมของ11 ตัวจริงหรือว่าเอาพูดง่ายเหมือนกับเกมเหมือนกับเป็นทีมที่แบบเหมือนกับนักเตะกลุ่มที่ค่อนข้างให้ความไว้ใจจากทางเทนฮากเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย กับกลุ่มนักเตะที่สลับสับเปลี่ยนมาในบาง เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะเป็นแบบ กำลังสำรองที่ถือว่ามีเซนส์การเล่น ที่แตกต่างจากทีมตัวจริงหรือ แต่เอาใช้คำว่ามีคลาสที่ใกล้เคียงกันนะละกันใช้คำว่าคลาสที่มันใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยก็ เป็นอะไรที่ ดีเลยนะครับผมมองว่าคือตอนนี้ทีมกำลังกลมกล่อมฮะ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบลุ้นแชมป์ระดับพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆว่ายังไงก็ต้องมีการเสริมกำลังขุมกำลังให้ หนาขึ้นไปอีกนะฮะให้มันมีความแข็งปักขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งก็คาดหวังว่า ฤดูกาลหน้าเราคงจะได้ดูการลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว นะครับจากกลุ่มนักเตะที่น่าจะหนึ่งคือถ้าเกิดเราการันตีเราได้ top four ผมว่ายังไง นักเตะระดับ เขาเรียกว่า A class หรือว่า B บวก class อะไรเงี้ยน่าจะ สนใจมาร่วมงานกับเราแน่นอน นะครับสนใจมาร่วมงานสนใจมาเตะให้สโมสรเรานะครับแล้วก็มุมต่อมาก็คือ อย่างตอนนี้ถามว่าผมเองก็มีโอกาสในการลุ้นพรีเมียร์ลีกอยู่เหมือนกันนะครับในฐานะทีมอันดับที่3เนาะตอนนี้ก็คือเป็นทีมอันดับ3ก็ถามว่าผมถึงขั้นตัดทิ้งเลยไหมไม่นะยังไม่ถึงขั้นตัดทิ้งในโอกาสที่เราจะลุ้นแชมป์เพราะว่าก็พูดตรงๆว่าแมนซีเองก็สะดุด เก่งเหมือนกันในช่วงนี้นะครับขณะเดียวกันอาร์เซนอลก็ ผมว่าช่วงนี้อาร์เซนอลคือถามว่าอาร์เซนอลดีไหมอาร์เซนอลยังดีอยู่แต่อาร์เซนอลก็จะมีลูกแบบอารมณ์แบบอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้อ่ะคือในแง่ประสบการณ์ของการ ขับเคี่ยวในการชิงแชมป์อ่ะอาร์เซนอลเขายังมี อะไรบางอย่างละกันผมใช้คำว่ามีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับนักเตะเองอาจจะมีความ คลางแคลงใจอยู่นิดๆใช้คำนี้ว่าคำนี้แล้วกันแต่รอดูครับรอดูว่าตัวของอาร์เตต้าเขาจะสามารถปรับสถานการณ์ปรับจูนความคิดของนักเตะ ที่กำลังเริ่มมีอาการสั่นๆเนี่ยให้มันกลับมาดีขึ้นได้ยังไงซึ่งผมเชื่อว่า ก็ยังมีโอกาสสูงที่อาร์เซนอลจะจบแชมป์ได้เหมือนกันโดยที่ดูจากที่1คือ แมนซีจะพลาดบ่อยอีกไหมนะครับและ2ก็คือ โอกาสของทีมอย่างผมเองในฐานที่3เนี่ย จะรักษาความ stable รักษาตรงเนี้ยไปได้อีกไกลแค่ไหนนะครับก็เลยใช้คำว่าไม่ถึงกับตัดโอกาสแต่ถามว่าใจจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ผิดหวังไหมไม่ผิดหวังเลย มาไกลกว่าที่คิดด้วยซ้ำนะฮะมาไกลแค่ว่าเราลุ้น top four ขอให้มีโอกาสลุ้น top four จบ top four ได้อ่ะโอเคตอนนี้ผมว่า top four ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ไม่น่าพลาดแล้วแต่ โอกาสที่ถึงขั้นจะเป็น ลุ้นแชมป์ หรืออาจจะได้จบสวยๆรองแชมป์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมากๆแล้วนะครับส่วนถ้วยอื่นๆโอเควันนี้เราจบ ภารกิจคาราบาวคัพไปแล้วถ้วยต่อไป ผมคิดว่า FA ครับก็เป็นถ้วยที่ ยังมีมนต์ขลังที่ทีมของเกาะอังกฤษต้องการอยู่นะครับทีมใหญ่ๆจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กผมว่าทุกๆทีมล้วนอยากเป็นแชมป์ FA ครับหมดนะครับผมเองก็มีความหวังอยู่เหมือนกันว่า เราอาจจะยังมีบุญ <laughs> กับการจับฉลากเจอทีม แบบ อะไรนะทีมแบบอาจจะทีมรองจากเราอะไรอย่างเงี้ยทีมระดับแบบกลางตารางหรือทีมที่ไปทางระดับแชมเปี้ยนชิพอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดได้อย่างนี้อีกสักนัด2นัดจนกว่าจะเข้าสู่รอบลึกๆเนี่ยอันนี้ก็โอเคเลยนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้น FA ครับได้นะครับส่วนยูโรป้าผ่านทางบาซ่ามา ก็ยังหวังอยู่เหมือนกันว่า จะสามารถผ่าน อีกทีมหนึ่งจากสเปนอ่ะแป๊บนึงนะเซลตาบีโก้ใช่ป่ะถ้าผมจะไม่พลาดนะ ก็หวังว่าจะผ่านไปได้เช่นกันนะครับ <laughs> แต่ผมเอาจริงผมส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดในบรรดาถ้วยแชมป์ที่มีโอกาสอย่าง FA กับยูโรป้าเนี่ยผมเองรู้สึกว่าอยากจะให้ทีมโฟกัสไปที่ FA มากกว่านะ ผมรู้สึกว่าเราอยากจะให้เราทีมเราไปคว้า ถ้าเกิดจะคว้า double แชมป์นะก็เอาเฉพาะในเกาะอังกฤษก็พอส่วน ยุโรปอันนี้ก็เหมือนกับ จะมองเป็นโบนัสได้ไหมก็คงจะใช่แหละ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้กล้าคาดหวังอะไรมากผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดเรา มีโอกาสตัดถ้วยบางถ้วยทิ้งได้ ผมอยากให้ตัดยูโรป้าไปเลย เพราะเรารู้สึกว่าอ่ะหนึ่งคือผมรู้สึกว่าในแง่ของความเป็นโอกาส top four จบเนี่ย ไม่น่าพลาด คิดว่าไม่น่าพลาดนะในจังหวะเวลา ปัจจุบันแล้วเหลืออีกประมาณ 3 เดือน ก็ไม่น่าพลาดแหละ ใช้คำนี้แล้วกันนะ ผมก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นถ้าเกิดมีโอกาสผมว่าตัดทิ้งได้ผมอยากให้ตัดยูโรป้าไปแล้วกันนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็มีความสุขครับ เป็นช่วงเวลาที่เราได้เชียร์ทีมอย่าง เราได้เห็นว่าทีมเรามันมีความแข็งแกร่งขึ้นมากในช่วงเวลาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ เชียร์มากเชียร์จริงๆ ผมรู้สึกว่าเทนฮากคือคนที่ใช่ กับ การเล่นบอลในยุคสมัยนี้ และขณะเดียวกันก็มีจิตวิญญาณของความเป็นปีศาจแดงที่เข้มข้นมากๆ คือเล่นเกมรุก เน้นความ ฉับไวของการเปลี่ยน transition เกมนะครับ ก็โอเค แต่ยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องปรับตัวอีกพอสมควรแหละนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าเท่าที่เห็นในถึงจังหวะเวลาเนี้ยเราก็ชื่นชม ทุก ๆ คนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนสถานการณ์ของ ทีมเราได้อย่างดีมาก ๆ อย่างคาเซมิโร่ซึ่งวันนี้ก็ ส่วนตัวผมก็มองว่าถ้าเกิดจะให้ตำแหน่ง MVP ของนัดนี้ผมก็ให้คาเซมิโร่เลยนะครับ ก็ เพราะว่ามันเป็นงานพิสูจน์จริงว่าเขาเข้ามาเติมเต็มในมุมของตัวกลางรับที่มันขาดหายไปของทีมมานาน และกลายเป็น สร้างความกลมกล่อมของเกมในการต่อสู้ได้แบบดีมากๆนะครับ ขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นแรชฟอร์ดที่ตอนนี้ถือว่าโอ้โห ยิงระเบิดระเบ้อนะฮะนัดนี้ก็ยิงแต่แค่เสียดายตรงนี้ว่าเครดิตของเขาเขาให้สเวนบอตแมนเป็น own goal ไปนะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นเจ้าของเครดิตในการยิงในนัดชิงชนะเลิศแต่ก็จะเรียกว่า assist ได้ไหมก็คงใช่แหละนะฮะ ก็โอ้โหเล่นดีนะฮะช่วงนี้มั่นใจนะฮะแล้วก็วันนี้ผมเองรู้สึกว่าอย่างแอนโทนี ผมโอเคผมชอบเลยนะ รู้สึกว่าวันนี้เล่นด้วยความ จิตวิญญาณของการอยากเป็นผู้ชนะจริงๆอ่ะแล้วโอ้โหแล้วแบบจังหวะแบบ สับหลอกสับหลอกหยอกไปหลอกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ โอ้ดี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 นะฮะไม่ใครจะว่าเป็นพี่จอมหมุนก็แล้วแต่แต่ผมรู้สึกว่า สุดยอด วันนี้ ให้นิ้วโป้งหนึ่งก่อนแล้วกันสำหรับอันโทนี่นะครับแล้วก็หลายๆคนนะวาลาน หรือว่ากระทั่งพี่ อะไรนะ เบอร์6ของผมอยู่ดีผมก็ลืมชื่อ โทษที ลิซันโดมาติเนสอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าลุคชอ หรืออย่างดาโลอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัววานบิซาก้าที่วันนี้วานบิซาก้าครึ่งหลังนี่เล่นดีมากนะครับก็แต่นั่นแหละโดยภาพรวมแล้วเวกฮอสก็ต้องพูดถึงเวกฮอสก็เป็นคนที่สร้างโอกาสให้เราได้ประตูที่2นะครับแล้วก็ตัวของบูโน่เฟอร์นัสก็ คือบูโน่ผมว่าถ้าเกิดปีนี้จะมีตำแหน่งที่เรียกว่าปิดทองหลังพระผมว่าบูโน่เฟอร์นัสอาจจะเหมาะกว่าคาเซมิโร่นะคาเซมิโร่ผมว่าเขาเข้ามาแล้วมันเติมความกลมกล่อมให้กับเกม แดนมิดฟิลด์เลยอะแต่ขณะเดียวกันคนที่ปิดทองหลังพระคือบูโน่ก็พูดตรงๆว่าบูโน่มันก็จะมีช่วงเวลาที่เขาแบบฟอร์มไม่ดีนะฮะสลับกับฟอร์มดีแต่ฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีสุดท้ายแล้วคืออะไรไหม มันอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นมากในฤดูกาลนี้แต่ผมรู้สึกว่าเขาก็ทำประโยชน์กับหลายๆสถานการณ์ให้กับทีมได้นะครับอ่ะก็มีความสุขนะกับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะได้เวลาไปนอนแล้วนะครับถือว่าเรามาอัดเป็นคลิป reaction หลังจากจบเกมคาราบาวคัพ EFL ครับนึกชื่อออกแล้ว EFL ครับคาราบาวคัพปี 2023 กับชัยชนะของ เอริกเทนฮากนะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาส่วนเอริกเทนฮากก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับช่วงนี้ยกให้แกจริงๆนะฮะโอ้โหแก้เกมดีมาก formation ก็ยอดเยี่ยมแก้เกมก็โอ้โหแบบ หลายๆครั้งช่วงนี้ผมจะใช้คำว่าแบบฉลาดพร่ำเพรื่อกับเอริกเทนฮากมากแต่เขาฉลาดจริงๆนะคือผมยอมรับเลยว่าแบบ มันคือกึ่นนะมันคือกึ่นการแก้เกมนะฮะอ่ะจังหวะที่ผมกำลังจะนี่อ่ะกำลังจะชูช่วยทำแล้วอ่ะอีกสักหน่อย เย้ นะฮะ
แชมป์คาราบาวครับครับฤดูกาล 2022 นะครับ
บูโน่กับ แฮร์รี่แม็กไกวนะฮะแม็กไกวของหลายคนนะฮะพี่จอมคอนเทนต์ของเราก็ ชูถ้วยแชมป์นะฮะแต่เอ๊ะ
แล้วก็ใน
รอบนี้เหมือน
list ของ
อ๋อนี่ไงเจอพี่แอดแล้วพี่แอดอยู่ข้างหลังพี่แอดอยู่ข้างหลังนะฮะ
ประสบความสำเร็จในการ ใน ถ้วยลีกคัพนั้นก็เลยทำให้แมนยูไนเต็ด
พี่แอดแล้วก็คุณเสถียรนะฮะเจ้า
คว้าแชมป์มากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 5 สมัย
CEO ของทางคาราบาวนะครับก็
ก็
<laughs> พี่น้องครับ
เหนือกว่านั้นก็มีแมนซิตี้
ผมได้แชมป์คาราบาวครับนะครับพี่น้อง
สมัย
<laughs> พี่น้องลิเวอร์พูลโอ้ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะโอเคจบแค่นี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
เป็นกุนซือชาว
กับ NerdBall นะครับซึ่งผมเองนะครับอาจจะไม่ได้ทำ NerdBall บ่อยๆนะแต่ผมรู้สึกว่า
สำเร็จ คว้าแชมป์
คือถ้าเกิดช่วงเวลานี้มีความสุขเสพความสุขกับแมนยูก็อาจจะมีมาทำบ้างนะครับแต่หลักๆก็จะเป็นคุณอ้ำในการ
ได้สำเร็จ ทำสำเร็จภายใน
ดูแลคอลัมน์ส่วนนี้ไปนะครับก็วันนี้ ไปละเดี๋ยวเราไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำงานต่อนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ NerdBall สวัสดีครับ